พาเด็กๆไปสนุกสุดเหวี่ยงกับสวนสนุกธีม B-Duck ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ มาซื้อบัตรกันก่อนค่ะ เราซื้อกันแบบบัตรวันเดียวเล่นไม่อั้นราคา 888 บาท บัตร1ใบสามารถเล่นได้ผู้ใหญ่ 1 เด็ก 1 ถือว่าคุ้มมาก มาถึงแล้วเด็กๆไปต่อคิวขึ้นรถไฟเลยค่ะ เป็นรถไฟที่ลอดผ่านหอไอเฟล คุ้มมากแค่เครื่องเล่นรถไฟอย่างเดียวเด็กๆก็เล่นกันไปคนละ 3 รอบแล้วค่ะ ต่อด้วยเครื่องเล่นบอลลูนลาย B-Duck โลดแล่นบนท้องฟ้าอันเนี้ยน่ารักมากๆ มีลูกเล่นคันโยกสามารถปรับขึ้นลงเองได้ด้วยค่ะ มีโซนกระโดดแทมโพลีนลอยฟ้าด้วยค่ะ เครื่องเล่น B-Duck Around the World เป็นเครื่องเล่นม้าหมุนแฟนซีที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เครื่องเล่น B-Duck Little Cowboy Adventure เป็นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดเลยค่ะ เครื่องเล่น B-Duck Snooker Party เป็นรถบัมที่กลายเป็นลูกสนุกขนาดยักษ์บนโต๊ะสนุกที่ยาวกว่า 15 เมตรเลยค่ะ อันเนี้ยเครื่องเล่น B-Duck Rocking Fun เป็นชิงช้ายักษ์ทรงวงล้อชีสที่สนุกสุดมันสุดๆเลยค่ะ มีสนามเด็กเล่น B-Duck แบบเป่าลมที่ขนาดยักษ์กว่า 400 ตารางเมตรด้วยค่ะ มาเล่นเนี่ยอย่าลืมเตรียมถุงเท้ามาด้วยนะคะ มีโซนซุ้มเกมสนุกๆด้วยค่ะ ทั้งเกมปาลูกห่วงปาเป้าโยนกระป๋องบาสเกตบอลและเกมทอยเต๋า มีน้อง B-Duck เป็ดเป่าลมยักษ์สูงถึง 10 เมตร ด้านล่างก็จะเป็นห้องขายของที่ระลึก B-Duck แต่ละชิ้นน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นอีเวนต์แห่งปีของกรุงเทพที่ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ แล้วพาเด็กๆมาเล่นสนุกกันค่ะ งานนี้จัดถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2025 นี้เท่านั้น เด็กๆบ้านเนี้ยสนุกสุดๆ เล่นตั้งแต่ช่วงเย็นยันมืดไม่ยอมกลับบ้านกันเลย